ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เราก็มาเรียนในรายวิชาพละศึกษากันอีกครั้งนะครับ ในชั่วโมงที่แล้วนะครับเราได้พูดกันถึงเรื่องของอ่า กีฬาห่วงข้ามตาข่าย นะครับกีฬาห่วงข้ามตาข่ายนะครับซึ่งห่วงข้ามตาข่ายครับเป็นกีฬาที่เล่นได้ทั้งประเภทบุคคลและก็ประเภท คู่นะครับที่ต้องใส่ความสัมพันธ์ระบบประสาทและมือนะครับซึ่งก็มีกฎและกติกานะครับที่คุณครูก็ได้ให้นักเรียนนั้น ได้สรุปส่งมาแล้วนะครับว่ากติกาการเล่นเป็นอย่างไร นะครับอุปกรณ์การเล่น นะครับมีขนาดเท่าไรนะครับขอบสนามนะครับแล้วก็ครูก็ให้มีกิจกรรมใช้บทไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาดูนะครับในเรื่องของ ทักษะในการเล่น นะครับการส่งห่วงยางนะครับอย่างแรกเลยครับทักษะการส่งห่วงยางนะครับมีอยู่ในการสี่วิธีนะครับวิธีที่หนึ่งส่งห่วงตั้ง นะครับนี่เห็นไหมครับห่วงจะเป็นรูปแบบตั้งนะครับการส่งห่วงยางที่มีลักษณะของห่วงเนี่ยจะอยู่ในแนวตั้งฉากกับพื้นนะครับตามภาพเลยนะครับก็โยนขึ้นไปให้เพื่อนนะครับนี่คือแบบวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่สองครับ ส่งห่วงแบนนะครับอันนี้ตามภาพที่เห็นนะครับการส่งห่วงยางที่มีลักษณะของห่วงยางนะครับจะอยู่ในแนวนอนขนานไปกับพื้นนะครับนี่เป็นวิธีที่สองนะครับคือการส่งห่วงแบบห่วงแบนนะครับวิธีที่สาม ส่งแบบ ห่วงเอียง นะครับก็มีลักษณะของการส่งห่วงยางที่ ห่วงยางเนี่ยทำมุมกับพื้นนะครับจะนอนก็ไม่นอนจะตั้งก็ไม่ตั้งนะครับทำมุมกับพื้นอ่าพื้นนะครับเป็นแนว ขนาน แนวเอียงๆกับพื้นนะครับอันนี้แบบที่สาม แบบที่สี่ครับ ส่งห่วงพลิ้วนะครับห่วงพลิ้วคือการส่งห่วงยางที่ลักษณะของห่วงยางเนี่ยไม่อยู่นิ่งนะครับส่งแล้วก็มันขึ้นไหวครับมันพลิ้วไปตาม แรงที่เราส่งไปนะครับอันนี้คือสี่ลักษณะของการส่งห่วงยางนะครับต่อไปครับเมื่อเรารู้จักวิธีการส่งห่วงยางครับมีอ่าอยู่ด้วยกันสี่วิธีนะครับก็ลองมาดูครับว่าวิธีการรับห่วงยาง นะครับอย่างแรกครับเราต้องกางนิ้วมือนะครับนิ้วหัวมือออกนิ้วอื่นๆติดกัน นะครับติดกันอ่าแล้วก็รับห่วงยางโดยให้ห่วงยางอยู่ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่โป้ง นะครับนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่โป้งนะครับ แล้วจับให้แน่น ถ้าห่วงยางลอยมาทางด้านหน้าให้ยกมือรับสกัดหน้าห่วงนะครับถ้าห่วงยางลอยมาต่ำให้หงายมือนะครับหายฝ่ามือรับนะครับถ้าห่วงยางลอยมาแล้วนะพริ้วให้กางมือออก นะครับเมื่อห่วงยางกระทบกับมือก็ให้ขยุ่มรับเลยนะครับทั้งห้านิ้วเลยครับจับห่วงยางไว้โดยเร็วนะครับอันนี้คือวิธีการรับห่วงยางนะ นะครับ ในเนื้อหาของเราในวันนี้ครับเรื่องของการรับส่งบอลนะครับแล้วก็ ลักษณะต่างๆเนี่ยก็มีอยู่เท่านี้นะครับถ้านักเรียน นะครับอยากรู้เพิ่มเติมนักเรียนก็สามารถที่จะ ไปไปดูนะครับไปดู ได้นะครับในหนังสือสุขศึกษาแล้วก็พละศึกษานะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูต้องขอขอบคุณนักเรียนนะครับที่สละเวลาในการดูนะครับจริงๆแล้วครูอยากจะมี คลิปวิดีโอนะครับแต่ว่ากลัวลิขสิทธิ์นะครับจริงๆแล้วของเราเนี่ยต้อง ฝึกปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มี ไม่มีฝึกปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ